บรรยากาศรอ งานพระราชทานเพลิงศพครับ ดร.อภิวัน ผู้คนกำลังทยอยมารอท่านนายกเข้ามาเป็นประธานครับนายกยิ่งลักษณ์ ผมพาดูบรรยากาศ สวัสดีครับพี่ สบายดี
โดนสิ
เออ
ไปช่วยโกติ ไปช่วยโกติยังไม่ถึงยังไม่เต็มเดือนเลย มัน สุขภาพไม่ดีที่ออกมาแต่ผมจะให้ลูกมันไปโชว์ ลูกพี่ไปโชว์ผมรักษาอยู่ผมประวัติเดิมมันเคยมีที่ราชคีรีแล้ว โดนได้
โดน
โดนไม่ได้ ยังไม่ขึ้นศาลเลย แต่ของที่มันโดนมันคนละอย่างกับทหารไม่เกี่ยวมันเกี่ยวกับตั้งวิทยุไปแล้วอนุญาต มันก็เลยให้ประกันตัวประกันตัวห้าหมื่น แต่ถ้าเกี่ยวกับทหารก็ ปรับทัศนคติอย่างเดียว โอเคแข็งแรงดีครับพี่นี่
เบอร์เดิมนะพี่
ติดตามผลงานเบอร์เดิมครับที่อยู่ในเฟซบุ๊กอยู่ดีๆก็
จ้าเดี๋ยว ด้วยความโมโหพี่พจน์ก็ไป ประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฝนตกครับ คือเทวดาพรมน้ำมนต์ครับร้อน
มานานหรือยัง
จะมาแต่เช้าเลยพี่
โอ้
เช้ามาทำเก็บคงเก็บข่าวเนี่ย อ่าผมจะอยู่ใน YouTube อ่ะพี่คมเป็นมโนกันนะ
บางทีก็เห็นมาในเฟซนานๆมาที
ใช่
คนยังไม่ไม่ถึงก็ยังมีเยอะ กำลังเดินทางมา
วันนี้มาเจอพี่คมครับพี่คม ก็พี่สบายดีนะครับ
ก็สบายดีครับ
ครับแล้วตอนนี้หมดทำมาหากินตอนนี้ทำอะไรพี่
ก็การทำมาหากินมันก็อย่างเช่นเคยแหละครับเพราะว่าคือปกติแล้ว
ครับ
ผมก็ได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับ เรียกร้องหาความเป็นธรรมมาตลอดเพราะว่า คือปกติแล้วเป็นคนสิบสี่ตุลาอยู่แล้ว
ครับผม
เวลานี้ก็ถึงแม้ว่ามันจะเรียกร้องยังไงก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยได้
ครับ
เราก็ต้องต่อสู้ต่อไปถึงแม้ว่าจะค่อนคนแล้ว
ครับ
มันจะไม่ได้ประชาธิปไตยแต่ก็โอกาสต่อไปก็ขอรุ่น ลูกรุ่นหลานรุ่นน้องทำกันต่อไปก็แล้วกัน
ก็ตอน
เพราะว่า
ตอนนี้ก็คือโหมดทำมาหากินก็แล้วกัน
ก็การทำมาหากินก็คงหมดโอกาสแล้วล่ะ
นะครับ ครับ
อย่างเราเนี่ยการทำมาหากินก็คงจะหมดโอกาสแล้วเพราะว่ามันรถไฟเที่ยวสุดท้ายแล้วก็เรียกว่ากล้วยไม้แล้ว
อ๋อ ครับผม
คือมันกล้วยไม้แล้วมันจะไปทำไม่ได้ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ยานเกาะ
ครับ
เกาะลูก
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจยันก่อน
<laughs>
แล้วถามพี่เห็นมีความเห็นไงครับที่ท่านนายกไปอิตาลีแล้วได้รับการต่อต้านเนี่ย
ผมไม่ได้ติดตามข่าวนี้
ไม่ติดตามเลยนะ
ไม่ติดตามเลย
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกันไม่ค่อยเปลืองไฟ
ครับอ๋อ
ไม่เปิดโทรทัศน์
เข้าใจครับ
อยู่ในเฟซอย่างเดียว
โอเคครับพี่
ผมจะไม่เปิดโทรทัศน์
ก็ขอบคุณพี่มากครับก็ตอนนี้
ครับ
ฝากอะไรให้ประชาชนคนธรรมดา
ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับโดยเฉพาะผู้ที่รักความเป็นธรรม ไม่ว่าจะกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีอะไร
ครับ
ท่านถ้ารักความเป็นมนุษย์ถ้ารักความยุติธรรมนะครับ
ครับ
ท่านอย่าอยู่นิ่งเฉยช่วยกัน
อืม
นะครับอย่าอยู่นิ่งเฉย ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่จะบอกว่าเออไม่ใช่เรื่องของเราแต่อย่างนั้นไม่ใช่ท่านคิดผิด
อืม ครับ
ท่านต้องออกมาร่วมกันครับแสดงพลังเราไม่ได้ไปก่อกวนเราไม่ได้สร้างปัญหาเราไม่ใช่พวกเผาบ้านเผาเมืองเราคือผู้ที่รักความเป็นธรรม
ตอนนี้มัน
เราต้องการ
มันติดกฎอัยการศึกอะพี่
กฎอัยการศึกตอนนี้ มันก็พอออกมาได้อย่างเช่นวันนี้ถึงแม้ว่าจะห้ามอย่างไรก็ไม่อยู่
อืม
เราก็ต้องออกมาแต่ว่าติดกฎอัยการศึกอยู่เวลานี้ก็ตาม เราต้องรู้นะครับเราต้องรู้เหมือนกันว่าสมควรหรือไม่ดู ผู้นำของเราไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองก็ดีนะ
อืม
เวลานี้ครับอย่างเช่นว่าแม้แต่วิทยุชุมชนตอนนี้ก็มีปัญหาโดยเฉพาะวิทยุชุมชนเขตปทุมธานีผมเป็นผู้เบิกเบิกวิทยุแสดง
อืม
ณเวลานี้ครับมีปัญหาผมเวลานี้ผมก็ถูกถูกจับประกันตัวมา
อืม
ห้าหมื่น บาท
อืม
โดยเฉพาะมวลชนได้ช่วยเหลือกัน
อืม
แต่ในขณะเดียวกันไปขอความช่วยเหลือจากคนบางคนนักการเมืองท้องถิ่นบอกบอกยังไงรู้ไหมบอกว่าคุณไปรับจ้างติดคุกหรือเปล่า
อืม
ตรงนี้ครับผมเจ็บใจมาก
อืม
ผม ผมไม่เคยคิดว่าจะได้รับ คำพูดอย่างนี้
อืม
ผมไม่เคยคิดว่าจะออกจากปากนักการเมืองท้องถิ่น ทั้งๆที่ว่า
ก็
วิทยุชุมชนคนเสื้อแดงในจังหวัดปทุมธานีผมเป็นผู้เบิกเบิกคนแรก
อืม
ต่อจากท่านอาจารย์ชินวัฒน์หาบุญภาค
อืม
มันอยู่ตรงนี้ผมไม่ใช่คนดังก็จริงแต่ปทุมธานีรู้จักผมเยอะ ผมขอวอนไปถึงพี่น้องทุกท่านครับขอให้ท่านทั้งหลายจงต่อสู้ต่อไป นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ก็ตอนนี้ก็สู่โหมดทำมาหากินครับเราก็มาเรียกร้องเท่าที่ทำได้นะพี่
ครับ ครับ ครับก็ขอฝากถึงพี่น้องทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงต่อสู้กันต่อไปครับ
ครับโอเคดูบรรยากาศครับครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ก็ผู้คนมาเยอะแยะครับมาอะไรท่านอภิวันครับ เดี๋ยวรอหอมปากหอมคอครับมโนครับขอดสองครับ